ยาฮัลโหลวันนี้เราเรามีกล่องสุ่มกล่องสุ่มกล่องสุ่ม conan สามอันเพิ่งได้มาเป็นกล่องสุ่มนาฬิกาว้าวไม่ได้ซื้อของแบบนี้มานานมากเลย เออมันมีอันนึงที่เราเลือกไปแล้ว <laughs> อีกสองอันเราสุ่มมา มาแกะกันเลยว่า นี่ อันนี้เป็นนาฬิโอกงปุ๊บแต่ไม่เป็นไร นี่เห็นไหม จะมี secret สามตัว แล้วก็ธรรมดาธรรมดา มาก็ดูกันว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรอุ๊ แกะกันเลย อุ้ย อ๋อ อันนี้เขาเช็คแล้วน่าจะเป็นเบลมอส <laughs> อ่ะ อันนี้แกะแล้วน่าจะเป็นเบลมอสที่เราสั่งมา เบลมอสเบลมอส เนี่ยขออยากได้เบลมอสซ้ำก็พอละ นี่ เปิดเปิดเปิด <laughs> อ่าข้างในก็จะมี การ์ด นี่การ์ด แล้วก็อะคริลิก โอ้บางมากเลยอะ โคตรบาง ที่แรกนึกว่ามันจะหนาๆกว่านี้แต่มันบางมาก นี่ข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็มีคู่มือกับ อันนี้ แล้วก็กันชื้นมั้ง เอ๊ะหรือว่าถ่วงน้ำหนัก นี่ <laughs> ตื่นเต้นจังเลยอะ จะแกะแบบแกะเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แกะ ว้าว สีม่วง นี่เบลมัด เราสุ่มมาประมาณอันละสามร้อยกว่าๆนะ หืม นี่เลยนาฬิกา สวยมากเลย ดูสิ ดู แกะกล่องต่อไปกันเลย ขออย่าซ้ำก็พอแล้ว ข้างหลังก็จะมีอันนี้ด้วย เขียน conan แล้วก็ยี่ห้อ นี่นี่ดูสวยมาก เหมือนงูเลยอ่ะ กล่องต่อไป กล่องต่อไป กล่องนี้ที่ยังไม่ได้รู้ว่าคือตัวอะไร อยากได้ มันมีอันนึงอ่ะที่มันเป็นเข็มยิงยาสลบอ่ะ สักอันนึงในสามอันนี้ที่เป็น secret เออส่วนอันเนี้ยอยากได้อะไรก็ได้ อืม อยากได้อะไรก็ได้นั่นแหละ อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำ เราแกะข้างล่างไหม เก็บกล่อง ไม่เอาดีกว่าเก็บไปเลยเนาะ เก็บไปเลย เก็บไปเลย โอ้โหแข็งอ่ะ สาม สอง หนึ่ง ไม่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 ดูไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด นี่ข้างใน อย่าซ้ำ สีดำ เอา <laughs> อามูโร่โอเค เอ้ยแต่ว่ามันมีกิมมิคเล็กๆก็คือมันจะเป็นเพชรอะเห็นปะ ข้างใน นาฬิกาเบามากแบบงองแงงอะแต่ก็ไม่งองแงงขนาดนั้น เนี่ยอามูโร่มา มีที่ถ่วงน้ำหนักแล้วก็การ์ด แล้วก็ การ์ด แล้วก็อะคริลิก อะคริลิก นาฬิกา <laughs> ได้มาคู่กันเลยอ่ะ ดูดิ มาเดี๋ยวกล่องนึงเดี๋ยวอีกกล่องนึง ได้อืมอะไรก็ได้ ที่ไม่ซ้ำแล้ว อยากได้ conan อ่ะ กล่องนี้เราเปิดจากตูดแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เอ้ยเราจะเก็บกล่องยังไงให้สวยๆอ่ะเอ้ยไม่เอาเป็นนี่แหละ อยากได้ conan ไม่ก็ไฮบาระไม่ก็รัน ไม่ก็โมริ โอ้ เอาใหม่ไหม ไม่รู้ไม่รู้อย่าออกมานะโอ้มันจะเห็นแล้วอะ แต่ยังไม่เห็น อันนี้หน้าเรือน เปิด สีขาวจำตัวคิดเหรอ โอ้ my god <laughs> secret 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 ดู ในนี้มันไม่มี นี่นี่นี่มันเป็น secret สักอันในเหนือสามอะ เนี่ย ว้าว ว้าวว้าว ไม่โฟกัส <laughs> secret อะ เป็นไคโตะ ไคโตะไคโตะดูสิ นี่ข้างหลัง ข้างหน้า ข้างหน้า ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้อันนี้ มันมี secret สามอันอะ มีไอ้สีดำอันนึง โยฮันมั้ง แล้วก็เข็มนาฬิกาของ conan แล้วก็อันนี้อีกอันนึง ข้างใน จะเป็นพระจันทร์แล้วก็มีคิดนี่ อู้ สุดยอด ส่วนอาเจเบลมอดก็เป็นอันนี้ ตรงนี้มันมีอะไร หุ้มอยู่ด้วย เบลมอดก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะ อ๋อลืมดูของข้างใน โอ้นี่นี่นี่ <laughs> มีแหวนแถมมาให้ด้วย นี่สามอัน เอออุ้ยข้างในข้างในมีการ์ดแปลกๆโอ้มีการ์ดอันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้อะ แต่อันอื่นมันไม่มีนะ อ๋อนี่ไง การ์ดสักอย่างแล้วก็มีเขียน คิด จำนวนคิดมั้งนี่แล้วก็การ์ด การ์ดก็ทั่วไป เลย แล้วก็นี่แหละที่มันมีพิเศษกว่าอันอื่นก็เป็นข้างในมันเป็นนาฬิกานะถ้าจะไม่ผิดอะ เปียซายาฮ่าฮ่า นี่จะเป็นแหวน แล้วก็ใส่นิ้วแต่ละนิ้วเราใหญ่อะเราใส่ไม่ได้ ข้างในเปิดไงอะ นี่จะมีรูปหน้าคิดด้วยอะ แล้วก็เปิดดู ก็จะเป็นนาฬิกาจิ๋วอีกอันนึง นาฬิกา ได้สองเรือนเลย ดูนี่ นี่ สามอันเราชอบอันนี้ที่สุดเลย เพราะว่าเป็นเบลมอด ส่วนอีกอันนึงก็เป็น secret อีกอันนึงก็เป็นอามูโร แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไปเร็ว